พระพุทธเจ้าทรงได้ทำนายไว้ว่า จะถึงวันที่พระสงฆ์จะมีแต่ผ้าเหลืองแต่ไม่มีธรรมเหลืออยู่ แต่ลองมองดีๆ หรือคำทำนายนั้นกำลังเกิดขึ้นแล้วในยุคของพวกเรา ในพระไตรปิฎกอังคุตตรนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ในอนาคตภิกษุจะมีเพียงชื่อว่าเป็นภิกษุเท่านั้น ไม่ศึกษาธรรม ไม่ปฏิบัติธรรม ไม่รักษาพระวินัย ศีลห้าจะกลายเป็นคำที่ไม่มีใครเข้าใจและรู้จัก เมื่อไม่มีใครรู้จักธรรม ผู้คนก็จะหลงวัตถุ เงิน อำนาจ ยิ่งกว่าหลงทาง และเมื่อธรรมะเสื่อมลง กฎหมายก็ต้องแข็งขึ้นเพื่อควบคุมพฤติกรรมและจิตใจที่อ่อนแอของมนุษย์ เพราะเมื่อไม่มีศีลในใจ เราถึงต้องมีกฎหมายห้ามฆ่า ห้ามลักทรัพย์ และห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับสามีภรรยาคนอื่นเป็นต้น ด้วยเหตุดังกล่าวจึงต้องมีเรือนจำไว้ควบคุมคน ที่ขาดศีลและวัดอันเป็นที่พึ่งทางใจ ธรรมะเสื่อมหรือไม่อยู่ที่ใจเรา ถ้าเราไม่รักษาธรรมวันหนึ่ง กฎหมายจะต้องลงโทษในสิ่งที่ธรรมะเคยเตือนไว้แล้ว ศีลเสมอแล้วเจอกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเรียนรู้ธรรมะและกฎหมายไปพร้อมกัน ธรรมะสวัสดีค่ะ